รายการ SAFE SAVE Drive ในวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม 2567 ออกอากาศทางคลื่น FM 101 ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึงเที่ยง มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์อันหลากหลายนำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่าน รับปีใหม่ปี 2567 กันอีกเช่นเคยครับ ช่วง Test Drive พิสูจน์สมรรถนะ ORA 07 รถยนต์ไฟฟ้าสปอร์ตคูเป้จากค่าย เกรท วอลล์ มอเตอร์ ช่วง AUTO NEWS ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง AUTO STORY เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอก ศรีวรจักรอาทิตย์นี้ ผมขอนำเรื่องราวน่ารู้ในเรื่อง 5 ขั้นตอนการตรวจเช็คยางรถยนต์เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในรถคลาสสิกรถเรโทรมาฝากกัน จะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างนั้น อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube SAFE SAVE Drive on line และทาง Facebook www.facebook.com/safesafedrive ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวัลลภานุสิษฐ์คุณอัฐฒา นายเรือ และคุณเอก ศรีวรจักรอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ